สวัสดีครับอยู่ผม Lineranger ครับครับวันนี้อยู่เกม Lineranger ครับผมครับวันนี้อยู่กับวันอาทิตย์นะครับผมเป็นวันที่ พี พี Reset League เรียบร้อยนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน อ่า ซีรีส์นะครับดองบี้ เจ็ดพัน รูบี้ครับวันนี้ผมก็มีรูบี้ที่ หนึ่งพัน เออขออภัยครับ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ นี่ครับรูบี้ก็เป็นรูบี้ฟรีเหมือนเดิมครับ ก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เข้าสู่ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้ พี พี เป็น พี พี ธาตุไฟนะครับ แล้วผมล่าสุดครับผมจบลีกที่เพชรสองครับได้มีอีกหนึ่งร้อยสี่สิบรูบี้ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ หกพันสามร้อยสอง แล้วนะครับผม ขาดอีกแค่เจ็ดร้อยแล้วก็จะได้สุ่มเกียร์แล้วนะครับผม จริงๆมันต้องขาดห้าร้อยแหละครับแต่ผม ตอนต้นเดือนนี้ผมเพิ่งไปสุ่มไปแล้วสองร้อยรูบี้ เอามารับเกียร์ในนี้อีกสักทีครับ ไม่คาดว่าจะได้สิบห้ารูบี้หรือเปล่าว่าผมทำแค่ไมกี้แม็กโอเคครับได้ไมกี้ ส่วนในวันนี้ครับผมจะมาทำอะไรก็คือผมจะมาขึ้นครับ มันจิโร่ อ่าตัวที่สองนะครับก็คือซีซั่นสามก็คือจะเป็นรอบที่สองของเกม Lineranger นะครับผมจะขึ้นมาเป็นเก้าดาวนะครับผม เพราะผมเห็นรีวิวคนอื่นมาแล้ว เก้าดาวใส่ความสามารถ เจ้าตัวพีชีพโอ้โหได้เลยครับพีชีพสอง นี่แหละครับพีชีพสองผมเห็นเขาเล่นแล้วปล่อยตัวเร็วโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเป็นถ้า คนอยากเล่นนะครับอาจจะมีพีชีพสองนะครับกับเครื่องสุดท้ายครับเพื่อเอามา ยูนเพื่อ ด้านแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ยืนกันเป็นแท้งให้นะครับแต่ไม่ทำอะไรตีธรรมดาอย่างเดียว แต่ผมคิดว่า พีชีพสองน่าจะดีกว่าครับผม ก็เลยได้พีชีพสองตอนนี้ผมได้พีชีพสองมาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นวิวให้มันสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาขึ้นเป็นเก้าดาวแม็กนะครับผมรอ ตัวที่จะน่าขึ้นมากกว่านี้นะครับตัวนี้ นี่เป็นตัวที่ ถามว่าเก่งไหมมันเก่งนะครับแต่มันตัวป่วนที่ดีมากเลยครับ ได้ ดื้อด้านเอาเข้าไปครับได้เครื่องสุดท้ายไอ้เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ พีชีพสอง ได้มาก็น่าจะ ดีใช้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตขึ้นเวลสักครู่นะครับ แต่ผมก็อยากลองว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะผมเห็นแต่คนอื่นเขาเล่นกัน ใส่พีชีพผมเคยเจอทีมที่ ก่อน พี พี จะรีเหลียผมเจอทีมพีชีพ เขามีแค่ห้าตัวครับแต่เขาพีชีพสองสองตัว แล้วตัวเขาปล่อยมาอย่างเยอะเลยอ่ะ ปล่อยมาแล้วตัวผมตายตายหมดเลย ผมคิดว่าคอมโบนี้น่าจะดีเหมือนกันนะครับ มาเวลร้อยหกสิบเรียบร้อยแล้ว status ก็ประมาณนี้ครับเลือดอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะครับล่างเก้าดาวพลังโจมตีอยู่ที่ ล้านเอ็ดครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนเกียร์ที่ผมใส่ก็เป็นนี่ครับเกียร์พลังชีวิต อ่าหน่วยหนึ่งแล้วก็พลังชีวิตตรงช่องกลางช่องท้ายก็เป็นรถแร่ครับ แต่ขออ๋อผมดูผิดปะเนี่ย พลังชีพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านนะหนึ่งล้านหนึ่งครับแต่พลังโจมตีต่อวินาทีอยู่ที่สี่แสนเก้า บวกกับ อะไรเนี่ยสองแสน สองหมื่นห้า พลังโจมตีมาจากไหนเนี่ย นี่พลังตีเวท ส่วนปล่อยตัวอยู่ที่เจ็ดวินะครับแล้วก็ skill cooldown อยู่ที่แปดวิทั้งสอง skill ให้ธาตุอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยเอ็นขอไปครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแต่ลดแรกเหลือหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ในเกมก็จะเหลือประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยไม่ไม่ไม่เจ็ดร้อยก็แปดร้อยครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาเรามาตะลุย พี วี พี กันเถอะ มันเป็น พี วี พี ธาตุไฟนะครับแต่เรามีตัวธาตุน้ำอย่างมันจิโร่เราจะมาดูว่าเราจะไหวกันไหม เนี่ยทีมนี้ ไก่มีไก่ทองด้วย โอเคน่าจะไหวแต่เขาดูแน่นอนถึง สามตัวเลยนะ มาดูว่าเราจะไหวไหม เราจะพระเอกเราคือมันจิโร่นะครับ มันจิโร่ร่างสอง ไป ป้อมบัฟก็จะเดินช้าๆหน่อยๆมาน้ำแข็งมาก่อน มาดูว่ามันจะโดดไกลสักเท่าไหร่ครับฝั่งเขามีเอเลนแต่ฝั่งเรามีมันจิโร่นะครับ แข่งกระโดด โอ้แต่ฝั่งเขามีเลมนี่ครับเนี่ยโอ้โห มันจะโดดไปถึงเขาไหมเนี่ย เขาพัดก่อนอย่างนี้เราดูเชิงกันครับไม่ได้ละ ไปครับพัดสวนแล้วก็น้ำแข็งลงไปเลย นี่คือสเต็ป พี วี พี ผมนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวอาเข้าไป อยู่หน้าป้อมเข้าไปครับ นี่คือการเล่นระหว่าง ไม่ใช่ระหว่างครับเป็นการเล่นร่วมกัน ของมันจิโร่ภาคแรกแล้วก็มันจิโร่ภาคสองนะครับ ตึงอยู่นะเนี่ยรับเสาไฟมาเนี่ย รอบนี้เป็นรอบ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงนะครับ ขอไปการแจ้งเตือนเมื่อกี้ครับผม ผมน่าจะลืมปิดการแจ้งเตือน โอเค พี พี วันแรกของวันก็ชนะแบบใสๆเลยครับตาที่หนึ่ง ชิลมากครับ สักครู่ครับ โอเคเรามาดูกันต่อครับตาที่สองครับมันจิโร่ของเราก็ชนะไปแล้วที่ร้อยเมื่อกี้ โอ้ทีมนี้บาล็อกมีตัวบินด้วย ผมขอรีทิ้งก่อนนะครับถึงตัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ผมไม่อยากเจอตัวบินครับเนี่ยอย่างทีมนี้นะครับเขามีมันจิโร่โอ้โหเกียร์ก็แน่นอยู่นะ อืม ไม่ดูแน่นอนนะโอ้นี่ดูแน่นอนมีไก่ทองดูแน่นอนด้วย มามาลองสู้ดูเราจะไหวไหมเขามีคอมโบ จุดห้าวีสองตัวนะครับแต่ผมมีถึงห้าตัวเลย ทีมอย่างนี้ผมต้องชนะได้นะ มาดูกัน โดนมาโดนหัวใส่ไปเลย เขามีแท้งถึงสองตัวเลยนะ ดูว่าเราจะสู้ไหวไหม แต่ตามตรงเราต้องไหวนะครับ เพราะเขามีแค่ห้าตัวเอง แต่เกียร์เขาดีเฉย ถือว่า ไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่ครับ เพราะของเราของเขาเป็นเมกุมินกับเจ้าตัวอาควาแค่ hyper max ครับ ส่วนเราเป็นเมกุมินเก้าดาว max ครับ ไมกี้เขายังเป็นแค่ hyper max ครับ ส่วนเราเป็น ถึงเก้าดาว ไปเก่งแค่บาวแล้วครับ นี่เห็นไหมเราสู้ได้ชิวๆเลย เล่น วี วี แล้วนะครับ ทีมตีครับ ถ้าทีมตัวเราเราไม่ตึงจริงๆอะ ไม่งั้นเราก็จะสู้ใครไม่ได้เลยนะ นี่อ่ะ ขึ้นมาลีกทองหนึ่งละ มา มาลุยกันต่อครับ ทีมนี้มีไมกี้ เราเจอไมกี้ใหม่เยอะมากนะครับ ดูแน่นอนถึงสามตัวเลยเหรอ จุดห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้า จุดห้าวิห้าตัวครับ แต่เขาไม่มีตัวแม็กสักตัวเลย แล้วก็ต้องลองวัดดูว่า เราจะไหวกับเขาไหม มาลุยกันต่อ วิ่งอย่างเร็วเลย เจ้าตัว บาวยมทูต แต่เรามีเจเมอร์นะครับในการป่วนของเรา นี่ไมกี้เราโดดไปแล้วครับ โอ้โห ติดร่างโคลนไม่เนี่ยทำไมเยอะๆจังเลย ผมว่าตอนนี้ไม่ต้องใช้ไอเทมก็ได้ครับ ไมกี้ครับโดดโดดโดดอย่างเดียวเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่แหละครับคือความเก่งของไมกี้ในตอนนี้ นี่ โอ้โห เดินเป็นกองทัพเลยครับเนี่ย อยู่ตรงนี้ โอ้โห โดดพร้อมกันครับ ถึงหน้าป้อมแล้วครับไมกี้ เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับผมว่าในรอบนี้ เก่งสุดก็เป็นไมกี้แล้วครับ โอเค ตานี้ก็โดนไมกี้ผมเข้าไป มีเอเรน บาร็อก มีมุนเยลลี่ด้วยนะ มีไมกี้ร่างเก่า มี อืม ตัวตัวผู้กัน กันมีถึงสองตัวเลยเนี่ย เขามีคอมโบอยู่ท่ามีแค่สามตัวนะครับ แต่เขามีตัวแม็กเยอะ ก็จะลองสู้ดูว่า เอเลน เอเลนเขากับไมกี้เราจะอันไหนจะเก่งกว่ากันนะ มา มาดูกัน มันจะตึงไหมนะ เราต้องพึ่งบารมีของเจ้าตัวเจเมอร์ด้วยนะครับเนี่ย ก็ให้สาบแม่นๆ ก็ไมกี้เราให้โดดไป เอาไม่ ไม่เห็นเอเลนเขามาโดดมาเลยนะครับ แต่ไมกี้เราครับไปชิดหน้าป้อมเขาที่เรียบร้อยแล้ว พัดมาแล้วอย่างนี้ก็สวยสิครับ เอเลนเขาน่าจะโดนเจ้าตัวไมโครมินผมจัดการนะครับว่ายิงแรงมากแล้วก็โดนแน่นอนด้วย สวยครับ อือหือเรียบร้อยครับ ตัวเขาจะแม็กแต่ตัวเราตึงกว่าครับ มาดูอีกตาหนึ่งครับ มีมูลนักปั่น ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่ากลัวมากเลยครับ ผมว่าผมไม่มี damage ธาตุแสงจัดการมันนะ ผมเคยเจอมัน combo กับเจ้าตัว การบินนะครับ อือหือ เก่งมากเลย ห้าวิถึง สี่ตัวเราจะไหวไหมกับทีมนี้ โดนแน่นอนด้วยนะ ประเด็นมัน มาเราต้องลองดู ไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ไป ทำใจเมื่อกี้แพ้ทำใจ มามาดูกัน เมื่อกี้เราโดนน้ำแข็งใส่ทีแรกเลย โดนดันมาเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห เขาตึงจริงนะ แล้วเป็นฝ่ายที่พลาดออกไปก่อนนะครับ ดูตัวเขาครับ ปล่อยมาอย่างเยอะเลย นี่โดนโลซาบ้าง <laughs> ไม่น่าจะไม่น่าจะไหวนะผมว่า อืมผมแพ้เฉยเลยนะ เนี่ยโดนเขาหัดหน้าป้อม เมื่อกี้ผมโดดไปก็โดนลอยขึ้นฟ้าเลยเนี่ย อือหือ ไม่ไหวเลย มูลนักปั่นผมเจอก็ยังผมก็ยังไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย ในเกียร์เขาเขาเกียร์เขาก็ดีดีดีใช้ได้นะ อ๋อโดนแน่นอนตัวนี้ก็โดนแน่นอน ส่วนตัวนี้ก็ไม่ใช่โดนแน่นอน เกียร์จัดดาวเขาเยอะนะครับเนี่ย เรื่องปล่อยตรงปล่อยตัวก็มีนะเนี่ย เกียร์เขาดีจริงๆครับมาเรามารับของกันหน่อย มาเราก็รับของที่เรียบร้อยแล้ว ดูครับ ได้รางวัลมาเลยนะเนี่ย นี่โอ้แล้วก็ โอ้ยังมาได้กบไฮเปอร์แปดดาวด้วยครับ รับไปเลย ไหนมาเก็บของตรงนี้ดูซิมีอะไรเหลือไหม ส่วนหนึ่งก็รับไปหมดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยตัวกระชงตัวกระชา รับไปก่อนเลย ส่วนตัวนี้ผมไม่มั่นผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้ของเจ้าตัวอิสนานะครับ อันนี้กระชากมีแค่สิบสี่ใบเอง ใช้จนหมดเลย วันนี้หมดแล้ว อิสนาผมว่าผมน่าจะไม่ล่านะครับเพราะว่าผมมีเจ้าตัวของเมคุมินแล้วถึงเอามาก็กลัวแบบว่าจะทับทางกันนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ